ถ้าคุณเอาหลอดเลือดทั้งหมดในร่างกายมาเรียงต่อกัน จะยาว 95,000 กิโลเมตร ทุกๆวันหลอดเลือดลำเลียงเลือดกว่า 7,500 ลิตร แม้ว่าอันที่จริงก็คือเลือดจำนวน 4-5 ลิตรที่ไหลเวียนซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อนำออกซิเจนและสารอาหารที่มีประโยชน์เช่นกลูโคสและกรดอะมิโนไปยังเนื้อเยื่อในร่างกาย เลือดทั้งหมดนี้ทำให้เกิดแรงดันต่อผนังกล้ามเนื้อของเส้นเลือด แรงนี้เรียกว่าความดันเลือด และขึ้นลงตามจังหวะการเต้นของหัวใจ ความดันเลือดพุ่งสูงสุดในช่วงซิสโตลิก เมื่อหัวใจบีบตัวเพื่อดันเลือดไหลผ่านหลอดเลือดแดง นี่คือความดันเลือดซิสโตลิก ช่วงที่หัวใจพักระหว่างจังหวะการเต้น ความดันเลือดจะตกลงถึงจุดต่ำสุด ซึ่งก็คือความดันไดแอสโตลิก คนสุขภาพดีทั่วไปมีความดันซิสโตลิกระหว่าง 90 และ 120 มิลลิเมตรประหลอด และความดันไดแอสโตลิกระหว่าง 60 และ 80 เมื่อรวมเข้าด้วยกันค่าปกติอยู่ที่เกือบ 120 80 เลือดไหลเวียนทั่วร่างกาย ผ่านหลอดเลือดในระบบไหลเวียนโลหิต ในระบบท่อใดๆก็ตาม มีหลายสิ่งที่เพิ่มแรงดันต่อผนังท่อได้ เช่น คุณสมบัติของของเหลว ของเหลวที่เพิ่มขึ้นมา หรือท่อที่ตีบแคบ ดังนั้นถ้าเลือดข้นขึ้นก็ต้องใช้แรงดันมากขึ้นเพื่อดันเลือดหัวใจจึงต้องบีบตัวแรงขึ้นตาม อาหารที่มีเกลือสูงทำให้เกิดผลทำนองนี้ เกลือทำให้น้ำคั่งง่ายขึ้น และของเหลวที่เพิ่มขึ้นนี้เพิ่มปริมาตรเลือดและความดันเลือด และความเครียดอย่างเช่นการตอบสนองเชิงสู้หรือหนีทำให้หลั่งฮอร์โมนเช่นอิพิเนฟรินและโนอิพิเนฟริน ที่ทำให้หลอดเลือดหลักบีบตัว เพิ่มแรงต้านการไหลของเลือด และเพิ่มความดันสูงต้นทางให้ขึ้น โดยทั่วไปแล้วหลอดเลือดรับมือกับการผันแปรแบบนี้ได้สบายๆเส้นใยยืดหยุ่นในผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นกลับคืนรูปได้ แต่ถ้าความดันเลือดของคุณสูงเกิน 140/90 อยู่เสมอๆ หรือที่เราเรียกว่าความดันเลือดสูงและสูงคงที่อย่างนั้น จะทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ เพราะแรงดันที่เพิ่มขึ้นต่อผนังเส้นเลือดอาจทำให้เกิดรอยแยกเล็กๆ เมื่อเนื้อเยื่อที่เสียหายบวมขึ้น สารต่างๆที่ตอบสนองต่อการอักเสบ เช่น เม็ดเลือดขาวจะรวมตัวกันรอบๆรอยแตก ไขมันและคอเลสเตอรอลที่ล่องลอยอยู่ในเลือดก็จะเกาะที่รอยเหล่านี้ด้วย และพอกเป็นตะกรันไขมันในที่สุด ทำให้ผนังหลอดเลือดแดงด้านในแข็งและหนาตัวขึ้น ภาวะเช่นนี้เรียกว่าหลอดเลือดแดงตีบแข็ง และทำให้เกิดผลพวงที่อันตรายตามมาได้ ถ้าตะกรันไขมันแตกออกลิ่มเลือดจะเกาะตัวบนรอยแตก และอุดตันหลอดเลือดที่แคบอยู่แล้ว ถ้าลิ่มเลือดใหญ่พอก็จะอุดกั้นการไหลเวียนออกซิเจนและสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆอย่างสิ้นเชิง ในเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจภาวะเช่นนี้จะทำให้เกิดหัวใจวาย เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจที่ขาดออกซิเจนเริ่มตาย ถ้าลิ่มเลือดอุดกั้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมอง เส้นเลือดอุดตันจนน่ากลัวแบบนี้ขยายได้ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูน แพทย์จะแทงสายสวนเข้าทางหลอดเลือด ไปยังตำแหน่งที่อุดตัน จากนั้นจึงใส่บอลลูนแฟบๆเข้าไปทางสายสวน เมื่อเป่าบอลลูนให้พอง บอลลูนจะดันให้เส้นเลือดเปิดออกเช่นเดิม บางครั้งจะใส่ท่อแข็งๆที่เรียกว่าขดลวดหลอดเลือด ไว้ในเส้นเลือดเพื่อทางให้เปิดออก ให้เลือดไหลได้สะดวกเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ขาดออกซิเจนที่ปลายทาง การคงสภาพยืดหยุ่นภายใต้แรงดันเป็นงานหินสำหรับหลอดเลือดแดง ของเหลวที่หลอดเลือดลำเลียงประกอบด้วยสารที่อาจหนืดข้นและอุดตัน หัวใจที่แข็งแรงดีทั่วไปจะเต้นประมาณ 70 ครั้งต่อนาที และอย่างน้อย 2,500 ล้านครั้งตลอดอายุไข อาจฟังดูเหมือนกับเป็นแรงกดดันอันมหาศาล แต่ไม่ต้องห่วง เส้นเลือดแดงของคุณพร้อมสำหรับความท้าทายนี้